มุมมองมิจฉาชีพ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เมื่อข้าวของแพงขึ้นทุกวัน แถมเศรษฐกิจก็ฝืดเคือง การหารายได้เสริมด้วยการทำงานออนไลน์จึงเป็นคำตอบค่ะ แต่เพราะว่ารูปแบบการทำงานที่ไม่ได้เจอหน้ากัน ไม่ได้รู้จักกัน จึงกลายเป็นช่องโหว่หรือโอกาสให้มิจฉาชีพเนี่ยสร้างเรื่องหลอกลวงขึ้นอย่างง่ายมากค่ะ มุมมองมิจฉาชีพวันนี้เราจะตีแผ่กลลวงของมิจฉาชีพที่หลอกทำงานออนไลน์ทำให้ผู้คนที่กำลังมองหางานทำทั้งหลายหวังจะมีรายได้เสริมมีเงินเพิ่มเข้ามาในกระเป๋าต้องกลับกลายเป็นเสียเงินออกจากกระเป๋าและตกเป็นเหยื่อค่ะ
พี่อุ๋ยเองนะคะเมื่อได้ยินคำว่าทำงานออนไลน์ก็ยอมรับว่าสนใจเหมือนกันนะคะคนที่อยู่บ้านที่ไม่ได้ทำงานประจำหรือว่าคนที่ทำงานประจำแต่รายได้อาจจะไม่พอใช้ก็อยากมีอาชีพที่2สร้างรายได้เพิ่มและออนไลน์มันก็เป็นคำตอบสำหรับยุคนี้จริงๆค่ะ
มีคนจำนวนมากที่กำลังเสาะแสวงหางานที่จะสร้างรายได้ให้กับเขา มันจึงเป็นตลาดขนาดใหญ่ที่จะเป็นเหยื่อไงคะพี่ <laughs> จริงๆแล้วการหางานออนไลน์ทำเพื่อเพิ่มรายได้เป็นเรื่องดีนะคะ ไม่ใช่เรื่องผิดเลย เพียงแต่ว่าคุณจะต้องเพิ่มความรอบคอบในการเลือก ก่อนที่จะตัดสินใจไปรับงานหรือไปร่วมงานกับใครหรือหน่วยงานใดก็ตามค่ะ เพราะมิจฉาชีพเขารันไปทุกวงการแล้วนะคะ งานออนไลน์ที่มิจฉาชีพมักจะแฝงตัวเข้ามาเชิญชวนก็มีหลายรูปแบบค่ะ อย่างเช่น งานรับจ้างเพิ่มยอดวิว ทั้งรับจ้างดูคลิปวิดีโอหรือว่ากดไลค์กดแชร์จาก Facebook หรือ TikTok ค่ะ การเป็นพนักงานกดรับออเดอร์สินค้า งานบรรจุหรือแพ็คสิ่งของต่างๆ อย่างเช่นพวกสบู่พวงกุญแจ และสุดท้ายก็คืองานขายทุกรูปแบบเลยค่ะ
โธ่ไม่น่ามาล้อเล่นกับความรู้สึกกันเลยนะคะคนเขากำลังเดือดร้อนกำลังตั้งใจจะหาหนทางทำมาหากินเพิ่มกำลังลำบากมีปัญหาการเงินดันมาเจอแบบนี้เขาอีกมันเจ็บช้ำมากนะคะ
น่าสงสารจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนจะไปร่วมงานกับใคร คุณผู้ฟัง รอบคอบหน่อยเถอะคุณ งานพิเศษออนไลน์ของมิจฉาชีพมันก็จะมี pattern การหลอกที่เหมือนกันค่ะ ฟังนะคะ เริ่มจากวิธีการเข้าหาเหยื่อ จะใช้การส่ง SMS หรือข้อความสั้น หรืออาจจะสุ่มโทรศัพท์ชวนโดยตรง และอาจจะเป็นการโฆษณาชวนเชื่อผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ หรือเว็บไซต์ที่เขาสร้างขึ้นมาค่ะ
ส่วนวิธีหลอกเพื่อให้ได้เงินจากเหยื่อนะคะก็จะสร้างสถานการณ์ให้เหยื่อโอนเงินก่อนเพื่อให้ได้งานค่ะอย่างเช่นตัวอย่างรายแรกนี้นะคะไปเจอเพจเชิญชวนหารายได้พิเศษด้วยการไปกดช่วยเพิ่มยอดวิวสินค้าในไลน์โดยจะมีช่วงเวลาให้กดมีลิงก์มาให้ผู้เสียหายสมัครเข้าร่วมแต่ต้องมีการโอนเงินเข้าไปเปิดบัญชีก่อนนะคะพอทำไปได้สักพักก็จะเห็นว่าตัวเลขของเรานั้นมีรายได้เพิ่มขึ้นมาแต่มิจฉาชีพจะแจ้งว่ายังไม่สามารถถอนเงินออกมาได้ต้องโอนเงินเติมเข้าไปก่อนให้ถึงจำนวนที่เขาระบุจึงจะสามารถถอนเงินได้ ผู้เสียหายก็โอนเงินเข้าไป2รอบรวมเกือบ 3,000 บาท พอรอบที่3มาอีกค่ะบอกว่าโอนอีก 8,400 บาททีนี้ก็เอะใจค่ะว่าน่าจะเป็นมิจฉาชีพแล้วนะคะแต่มันก็สายไปแล้วค่ะค่ะ
เหมือนกันค่ะรายที่2บอกให้เหยื่อเนี่ยโอนเงินสมัครเปิดร้านขายของค่ะโดยจะให้ทำการสมัครผ่านลิงก์ที่เขาส่งมาให้ช่วงแรกเหยื่อก็จะได้รับค่าตอบแทนแบบรวดเร็วมากส่งเข้ามาในระบบพอเหยื่อเห็นว่าโอ้โหมียอดเพิ่มขึ้นง่ายๆเขาก็อยากได้ยอดขายเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะมิจฉาชีพก็จะกระตุ้นให้โอนเงินการลงทุนเพิ่มค่ะวิธีการก็คือซื้อสินค้าเพิ่มหรือลงโฆษณาเพิ่มเพื่อจะเปิดการมองเห็นของลูกค้าสุดท้ายก็ไม่สามารถนำเงินออกจากระบบได้ค่ะเพราะว่ามันเป็นระบบที่มิจฉาชีพสร้างขึ้นเป็นระบบปลอมที่หลอกขึ้นมาค่ะ
วิธีหลอกยังไม่หมดนะคะมิจฉาชีพยังจะชวนเหยื่อเข้าไปในกลุ่มแชทของพวกนักขายด้วยกันซึ่งก็คือหน้าม้าของมิจฉาชีพทั้งหมดนั่นแหละค่ะก็จะมาอวดรวยอวดความสำเร็จจากการขายให้เหยื่ออยากเป็นแบบเขาบ้างจึงยอมโอนเพิ่มเรื่อยๆเพราะยิ่งขยายการขายเพิ่มตัวเลขผลตอบแทนปลอมๆก็จะเพิ่มปริสได้ดังใจค่ะอูค่ะ
เขาเรียกว่าปั่นกันจนเคลิ้มเลยไหมฮะ แต่เรื่องเนี่ยจะมาเริ่มความแตกเอาตอนที่เหยื่อเนี่ยอยากจะเบิกเงินออกค่ะก็จะเกิดปัญหาสารพัดละคุณ คุณทำผิดกฎยังไม่สามารถโอนเงินได้คุณต้องจ่ายภาษีก่อนค่าโน่นค่านี่ค่านั่นสารพัดนะคะมาถึงตรงเนี้ยเหยื่อก็จะรู้แล้วว่าอ้าวข้าพเจ้าโดนหลอกแล้วนะคะซึ่งกว่าจะรู้แต่ละคนก็โดนกันไปหลายรอบค่ะยอมจ่ายก็เพราะอยากได้เพิ่มแถมถูกกระตุ้นด้วยการยุการเชียร์การโอ้อวดรายได้จากหน้าม้าในกลุ่มค่ะ
และอย่างนี้เราจะมีจุดสังเกตได้ยังไงคะว่าไอ้ที่เราทำอยู่เนี่ยคืองานออนไลน์จริงๆหรือว่างานจากมิจฉาชีพ
เอาตรงๆเลยไหมคะพี่ งานออนไลน์จริงเนี่ยจะหาเงินได้ยากกว่าและหาได้น้อยกว่างานที่มิจฉาชีพมาหลอกให้ทำค่ะ คุณผู้ฟังคะมีอย่างที่ไหนฮะไม่ต้องมีความรู้ไม่ต้องมีความสามารถอะไรเลยแค่กดกดคลิกคลิกเนี่ยก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำได้เยอะได้เร็วงานทิปทั้งนั้นแหละค่ะคุณและไอ้งานทิปพวกนี้นะคะมันก็มักจะมากับโฆษณาชวนเชื่อที่มันฟังดูดีเกินจริงค่ะให้ข้อเสนอรายได้ที่สูงเกินจริงในระยะเวลาสั้นๆต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ จุดสังเกตอีกอันก็คืองานออนไลน์จากมิจฉาชีพจะต้องโอนเงินให้หน่วยงานก่อนถึงจะได้งานทำมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ปกติไหมคะคุณผู้ฟังโดยเฉพาะตอนตัดสินใจสมัครเข้าร่วมจะต้องมีการกดลิงก์กรอกข้อมูลแล้วก็ถูกเร่งเร้าให้รีบตัดสินใจในเวลาอันรวดเร็วถ้าเจอแบบนี้นะคุณสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าเจอมิจฉาชีพแล้วค่ะ
น่าเห็นใจจังเลยค่ะแล้วแบบนี้เราจะสกัดมิจฉาชีพกันได้ยังไงล่ะคะเนี่ย
สกัดมิจฉาชีพให้มาหลอกเราเหรอคะไม่ได้หรอกค่ะพี่แต่สกัดความคิดของเราเองให้รู้ทันมิจฉาชีพได้ค่ะ เริ่มจากสิ่งที่เป็นข้อห้ามนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาดเลยนะคะคุณผู้ฟัง อย่างแรก อย่าโอนไว ตั้งสติก่อนนะคะ เรากำลังหางานทำเพื่อหาเงินเพิ่ม เพราะฉะนั้นอย่าจ่ายเงินออกค่ะคุณ ด้วยการหลงเชื่อโอนเงินล่วงหน้าก่อนเริ่มงาน เพราะถ้าคุณถูกหว่านล้อมว่าคุณจะได้เงินเยอะๆทีหลังใช่ไหมโปรดรู้ไว้เลยนะคะว่านี่คือสัญญาณอันตรายค่ะ ข้อ 2 อย่าให้ข้อมูลส่วนตัวที่สำคัญกับหน่วยงานที่คุณกำลังคุยอยู่ทางออนไลน์ ข้อมูลสำคัญที่ว่าก็คือ หมายเลขบัตรเครดิตหรือรหัสผ่านค่ะ นั่นคือสิ่งที่ห้ามทำนะคะ ส่วนที่คุณควรจะทำมีดังต่อไปนี้ ข้อแรก ตรวจสอบข้อมูลของบริษัทหรือนายจ้างที่เรากำลังจะไปทำงานด้วยว่ามีตัวตนจริงหรือเปล่า ตามดูรีวิวว่ามีข้อร้องเรียนจากคนเก่าๆที่เคยทำงานกับเขาหรือไม่ค่ะ และถ้าคุณเริ่มสงสัยว่าน่าจะโดนพี่มิตรเข้าแล้วนะคะ รีบโทร 1441 สำหรับการแจ้งความในคดีออนไลน์ คดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีก็สามารถทำได้ผ่านเว็บไซต์ thaipoliceonline.go.th ค่ะ
ตรงนี้ก็มีเรื่องให้ต้องระวังอีกค่ะ เพราะมิจฉาชีพมันร้ายมาก มีการสร้างช่องทางปลอมเพื่อรับแจ้งความออนไลน์ปลอมด้วยนะคะ
ฮะ
โดยสร้างเป็นเพจ Facebook แอบอ้างว่าเป็นหน่วยงานของตำรวจจะให้ความช่วยเหลือด้านคดี หรือจะทำการกู้คืนเงินที่สูญเสียไป แต่คุณจะต้องโอนเงินเข้าไปก่อนไงคะ เริ่มได้กลิ่นตุๆแล้วใช่ไหมคะ แบบนี้โจรชัดๆค่ะ ตำรวจตัวจริงอ่ะเขาไม่มีให้โอนให้นะคะ
โจรมันร้ายนะพี่เนาะ มันร้ายมาก คุณผู้ฟังเราต้องตั้งสติ งานง่ายๆทำสบายรายได้ดี ไม่มีในโลกนี้หรอกค่ะคุณ เพราะถ้าทำแบบเป็นรายได้เสริมได้ดีขนาดนั้นนะเขาจะมาบอกให้เราทำทำไมเขาก็ทำไปเองสิคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังอย่าไปเชื่อค่ะ และคุณจะต้องไม่รับไม่คุย ไม่คลิก ไม่เชื่อ ไม่รีบ ไม่โอนค่ะ แค่นี้คุณก็จะรอดปลอดภัยขอขอบคุณข้อมูลจากกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ มุมมองมิจฉาชีพ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์